สวัสดีครับ มาดูพ่อปากแดงกันนะครับ เจ้าพ่อปากแดง นี่นะครับงวดที่แล้วเข้า7นะครับ แล้วก็5ใบล่างนะครับ ส่วนเจ้าพ่อปากแดงไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มี7227นะครับ เนี่ย งวดที่แล้วให้217นะ ล่างเข้า8นะครับ แต่ไม่มี85เนาะ อันนี้เข้านะครับนี่85เข้า58นี่72วนดพยากรณ์เลขนะ นี่เด่นล่างงวดที่แล้วเข้าไปที่8นะครับ นี่ติดบอล หน่วยบอลไม่เข้านะครับ นี่58นะครับ นี่ก็เข้า58นะ ชิ้นของหลอดเนี่ย ชิ้นของหลอดไม่เข้าดีนะครับ อันนี้อาจารย์พิชิตโชคเงินล้านเข้า72แรมจันทร์เข้า85นะครับงวดที่แล้วเนาะ โอเคนะครับมาดู ของงวดใหม่กันนะครับ โอเคนะครับ แบกโลก วันนี้ให้349นะครับ จะติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เด้อ ไปไวหน่อยนะ จอมขมังเวทงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเข้าเด่นล่าง8นะครับ ถ้าพิสูจน์ก็งวดที่แล้วเข้า58นะครับ จับคู่งวดที่แล้วเข้า58นะครับ ตะเคียนทองงวดที่แล้วถ้าจับคู่ข้างล่างเข้านะครับ ข้างบนไม่เข้านะครับข้างบนเข้าหลักร้อย อันเดียว แต่เลขเด่นเขาเข้านะครับ ว่านดพยากรณ์เลขเข้านะครับงวดที่แล้ว อาจารย์ต้องบางประกอบนะครับ ติดตามตรงไหนก็แคปหน้าจอเลยครับแคปหน้าจอไว้เลย ครับ แจ๋วงวดที่แล้วแจ๋วเข้าเลขเด่นข้างบนนะครับข้างล่างไม่เข้านะครับ ชินของหลอดเข้า8558นะครับ จันพิชิตโชคก็เข้านะครับแล้วก็ตาเป๋ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว อาจารย์ภูผาทองงวดที่แล้วเลขเด่นเข้านะครับเลขเด่น มี57นะครับ ข้างล่างไม่เข้านะครับเข้าข้างบน ข้างบนเข้า 7แหลมจันเข้านะครับแหลมจันงวดที่แล้วเข้า85ตรงๆนะครับ ส่วนสรุปจากสุดแก๊งหวยประจำงวดก็คือเข้าไปที่72นะครับงวดที่แล้วเขา72 โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ